จ้าพี่น้องคะ Orthwanwaan พักรถค่ะพี่น้อง มาเข้าห้องน้ำมาล้างมือค่ะ กะบ้านเพิ่นกะมีบ่อนล้างมือ automatic ประมาณหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็มีสบู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเอาสบู่จากตรงนี้นะคะ ก็กดเข้ามา นี่มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เอาน้ำ automatic ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็กระดาษก็ automatic ค่ะพี่น้อง จะเคลื่อนไวหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอโทษนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเพิ่นก็จะมีอันนี้ให้เฮานำค่ะพี่น้อง เพิ่นฮ้องว่าหยังอะ น้ำยาฆ่าเชื้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ Orthwanwaan ก็จะไปต่อนะคะพี่น้องค่ะ เฮาก็จะไปต่อกันเนาะค่ะเนาะ รถเพิ่นก็จะออกมาแล้วล่ะค่ะ ไปต่อกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่เฮาจะเข้าไปค่ะพี่น้องค่ะ ที่เข้าห้องน้ำนะคะ ไปล้างมือ ไปเข้าห้องน้ำ ไปหยังก็แล้วแต่ค่ะ จะต้องหยอดเหรียญค่ะพี่น้องค่ะ ราคา 70 เซนต์ค่ะพี่น้องค่ะ 70 เซนต์ พอหยอดไปปุ๊บนะคะ เขารับ card ด้วยนะ นี่เลยรับ card ด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อกันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ ทางซ้ายก็ของผู้หญิง ทางขวาก็ของผู้ชาย ทางซ้ายก็ของผู้ชาย ทางขวาของผู้หญิงค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อกันค่ะพี่น้อง ไปต่อ ไปต่อนะคะ